มีคนจะมาขอโทษคุณ เรามาดูซิทำไมเขาถึงต้องมาขอโทษคุณ เขาเป็นใครทำไมถึงต้องมาขอโทษคุณ คนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม เป็นดวงแรนดอม ทำไมเขาคนนี้ถึงมาขอโทษคุณ เขาเป็นใคร เป็นคลิปโดยรวมนะ ห้าใบ มีคนจะมาขอโทษคุณ เขาเป็นใคร คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเอง เก้าเหรียญประสบการณ์ก่อน ใต้สำรับ ชาวธาตุดิน คนคนนี้ เขาจะมาขอโทษคุณจริงๆ คนคนนี้ คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็สามารถสลับกันได้นะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมิน เขาจะมาขอโทษคุณจริงๆ คนคนนี้ คนที่เคยทำผิดกับคุณ คนที่ทำไม่ดีกับคุณที่ผ่านมา ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมิน ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คนคนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน ความในใจของเขาเวลานี้ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ เขาอยากจะมาดูแลคุณ เขาอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คนคนนี้ จากการที่เขาทำผิดกับคุณที่ผ่านมา เวลานี้เขาอยากจะกลับมาดูแลคุณ อยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คนคนนี้ เดอะซัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา มืดอึมครึมต่อจากนี้ไปคุณสองคนจะเจอแต่แสงสว่าง คุณสองคนจะมีแต่สิ่งดีเข้ามา เดอะซัน พลังงานไพ่ดีมากๆ The World คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกลนะ ต่างบ้านต่างเมืองต่างถิ่นต่างภาษา The World เป็นคนทางไกล เรามาขยายไพ่กันนะว่าเป็นอย่างไร ทำไมเขาถึงต้องมาขอโทษคุณ คนคนนี้ คุณเป็นคนที่สวย คุณคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เก้าเหรียญประสบกันก่อน คุณมีความสุขสบายกับตัวเอง คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนที่จะมาขอโทษคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณจริงๆ คนคนนี้จากการที่ทำผิดกับคุณ จากการที่ทำไม่ดีกับคุณ เขาอยากจะมาดูแลคุณ อยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คนคนนี้ เดอะซัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีเข้ามานะ คนคนนี้เขาจะมาขอโทษคุณนะ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณที่ผ่านมา เขาอยากจะให้คุณยกโทษให้เขา เขาจะมีความจริงจังจริงใจกับคุณมากๆต่อจากนี้ไปคนคนนี้ของคุณ เขาจะมาขอโทษคุณนะ